สวัสดีค่ะเด็กวันนี้นะคะครูเพน
ครูอ้วนค่ะ
จะมาชวนเด็กเล่นเกมที่ชื่อว่า Color Toy ค่ะ
เลิกทอย
อุปกรณ์เราจะมีบอลค่ะ ลูกบอล คละสี แล้วตะกร้า เอ๊ะครูอ้วนคะ ตะกร้าครูอ้วนมีไอ้สีเหลืองๆนี้เอาไว้ทำอะไรคะครูอ้วน
ค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆเลือกสีลูกบอลโยนให้ตรงกับสีตะกร้านะคะ กระดาษที่ติดอยู่กับตะกร้าค่ะ
ลูกบอลมีหลากสีเลยค่ะ แล้วตะกร้าของเราอยู่ตรงไหนหมดคะ
อยู่นี่ค่ะ มีหลายสีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวครูอ้วนจะวางตะกร้าก่อนนะคะ
อ๋อ นี่อันนี้คือวิธีการเล่นของเรานะคะเด็กๆคือจะวางตะกร้าตามสีของลูกบอลค่ะ เด็กอยากวางตะกร้าใกล้กัน หรือว่าเว้นตะกร้าห่างๆกันก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีจุดเริ่มต้นค่ะ เพื่อในการโยนลูกบอล เดี๋ยวครูเพนจะไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะคือจุดเริ่มต้นของคุณครูเพนค่ะ เอาตะกร้าวางไว้ค่ะ
วิธีการเล่นนะคะครูเพนทำยังไงดีคะ
เราจะเล่นกันยังไงครูอ้วน
เราก็ต้องมาเป่ายิงฉุบ เลือกก่อนว่าใครจะได้เป็นผู้เล่นก่อนนะคะ
เอาได้ค่ะเอา1 2 3
ยิง ยิง ยิง
ครูเพนเล่นก่อนค่ะ นี่ครูเพนเล่นก่อนนะคะครูเพนจะเลือกบอลสีเหลืองค่ะ เปลี่ยนใจได้ไหมขอเป็นสีฟ้าแทนนะคะ แล้วเพนก็จะโยน บอลสีฟ้าอันนี้ ลงไปในป้ายแผ่นสี่เหลี่ยมที่มีสีฟ้าของเราค่ะ เด็กช่วยดูเด็กช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะว่าครูเพนจะโยนเข้าได้ไหมครูอ้วนช่วยนับหน่อยค่ะ
ค่ะ
1
1 2 3โยนค่ะ
ไม่เข้าค่ะ ขอโยนใหม่อีกรอบได้ไหมคะ หรือว่าต้องให้ครูอ้วนมาโยนก่อนเลย
อ๋อครูเพนต้องรอคิวนะคะ เดี๋ยวขอครูอ้วนโยนก่อน แล้วถึงจะให้ครูเพนโยนอีกรอบนะคะ
เอาได้ค่ะครูอ้วนโยนเลยค่ะ
ครูอ้วนเลือกสีส้มนะคะ ยืนตรงนี้นะคะ ฮึบ วายครูอ้วนก็ไม่เข้าเหมือนกันค่ะครูเพน
เอ๊ะมันคงไกลเกินไปนะคะเด็กขอขยับไปใกล้ๆตะกร้า Color Toy ของเราหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวขอขยับไว้นะคะ เพนขอเลือกสีฟ้าสีเดิมนะคะ
ว้าวครูเพนเยี่ยมเลยค่ะ
ต่อไปคิวครูอ้วนเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าครูอ้วนนะโยน คัลเลอร์ทอย อย่างสนุกเลยค่ะ กิจกรรมอันนี้นะคะเด็กๆ จะช่วยของเราคือ 1. การกะระยะของตะกร้ากับลูกบอลว่าเอ๊ะระยะแค่ไหนดีเอ่ยว่าเราจะโยนเข้าตะกร้าได้ 2. ฝึกการรอคอยค่ะ 3. รู้จักสีของลูกบอลค่ะ อ้วนโยนครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ ครบทุกสีแล้วนะคะ
เด็กๆคะจะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ